สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ให้เลยปลาดอกไม้ของผม ก็ ก็ปลูกไว้ได้จากนี้ครับ ก็ นี่ก็มีต้นมะเขือก็ ดาวเรือง ก็มีผักกาด สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีพื้นที่แบบของผมก็คือผมได้ออกแบบกระตั้ง ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปให้เลยนะครับ นี่ก็ดาวเรืองเพิ่ง กำลังจะออกแล้ว กำลังจะเป็นดอกกำลังจะเป็นดอก นี่ก็กระตั้งประหยัดน้ำประหยัดอาหาร ก็กระตั้งนี่ก็แยกชิ้นส่วนได้จ้ำจุดจินปลูกตัวแตงกวาบวบอ้อมได้ก็มีระบบน้ำร่องจันเก็บน้ำประมาณสามสิบลิตรนะครับ ก็เปืนเตรกขนาดนี้ก็คือ ไม่เป็นผลเสียกับตัก แต่ว่าตั้งแต่นี้ก็คือต้องต้องเตียนนะแต่ว่าผมก็ยุ่งๆก็คือ ยังไม่ได้ตั้งถึงวันนี้ ก็เดี๋ยวไปเลยกระตั้งนะ กระตั้งนี้ก็คือล็อกน้ำมาได้ ล็อกน้ำได้แล้วก็ตั้งระดับน้ำแม่น้ำท่วมกั้งได้ ก็มีว่าวควบคุมนะครับมีว่าวควบคุม ระบบน้ำท่องจันทร์มีว่าวควบคุมก็ให้เปิดเผยมาเลยเพิ่มเติมได้ ผมก็ ซ่อนการผลิต อ่าสองของผมก็ซ่อนการผลิตอยู่วิดีโอยังไม่สมบูรณ์แต่ใดแต่ว่าเปิดเผยก็มาเลยเพิ่มเติม ก็คือผมก็ต้องการให้ งานนี้กระจายทั่วประเทศไปเป็นอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักเป็น อาชีพ สำหรับเปิดๆแต่ว่าตั้งตั้งประเทศนะครับ คือใครพร้อมที่จะทำก็คือ ลงมือทำได้เลยนะครับไม่ติดลิขสิทธิ์โนซูมซูมไปได้อ่าแต่ไกลๆก็ ก็ปลูกดอกไม้ได้นะครับกระทั่งนี้ก็ปลูกดอกไม้ได้ ในส่วนรายละเอียดให้เปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปไปจบที่ดอกไม้อีกต้นนึง ก็ตัวนี้สำหรับดอกไม้นะครับสำหรับเปิดเตะปูนซีเมนต์หรือว่าเป็นเปิดดินแบบนี้ก็คือมันจะไม่เลอะเทอะมันล็อกน้ำมาได้ก็คือมี นี่วาล์วน้ำควบคุมเพื่อล็อกน้ำนะครับ ก็ปิดเปิดได้ อันนี้ก็ทำแบบ ให้เด็กๆก็ล็อกน้ำมาได้ แก้ปัญหาช่วงฤดูแล้งแบบนี้ก็คือก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยปลาดอกไม้อีก ที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ดอกไม้หน้าบ้านอีกต้น ก็ เออเริ่มจะ เป็นดอก ขึ้นแล้ว ก็ ส่องไปจากนี้เลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆมาได้เพิ่มเติมนะครับเรื่องการตั้งประหยัดน้ำ ก็ให้เพื่อนๆกดติดตาม คลิปนี้ก็ตอนเย็นก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ จะให้เพื่อนๆเข้ามาเยี่ยมชมบ่อยๆนะครับถ้าว่างๆเรื่องผลิตกระตั้งพญานามก็ผมก็ให้เพื่อนสนับสนุนนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ